สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลนิตยสารกันครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางฟ้าบันดาลทรัพย์ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 7 ก็มีเลข 5 นะครับ ที่เข้าทั้งบนทั้งล่าง ส่วนเลขชุดนั้นมี 65 ทุกท่าน ไปบนตรงๆ ไม่มี 59 นะครับ ตามนี้เข้าแต่ข้อมูลบนนะครับ เลขชุด งวดก่อนหน้านั้นแนวทางของอาจารย์ก็มี 6 นะครับ งวดที่ออก 662 ทุกท่าน เลขชุดก็มี 62 สองงวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ 9 กับ 2 นะครับ 9 กับ 2 เลขชุดที่เด่น 9 นะครับ ก็จะมี 95 98 19 49 เด่น 2 มี 20 26 32 แล้วก็ 72 ครับ แนวทางของอาจารย์ ต่อมาครับ พญาคันคาก งวดที่ผ่านมาเด่น 9 เข้าอยู่นะครับ เลขชุดก็มี 95 ทุกท่าน ลงไปล่างเข้าตัวกลับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา เด่นของอาจารย์ได้ 4 นะครับ เลขชุดก็จะมี 41 42 49 แล้วก็ 40 ใบเต็มครับทุกท่าน พญาคันคาก 41 42 49 40 16 ตุลาคม 2567 ต่อมาครับ หงส์ฟ้า 12 หงส์ฟ้า 1 เด่น 4 นะครับ เลขชุดมี 46 49 หงส์ฟ้า 2 ได้ 8 นะครับ เลขชุดมี 85 กับ 87 สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับ สำหรับหงส์ฟ้า 1 กับหงส์ฟ้า 2 ต่อมาก็ม้าวิ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน งวดก่อนหน้านั้นเด่นล่างเข้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เด่นบนของอาจารย์ได้ 4 นะครับ เลขชุดก็มี 0464 3 ตัวได้ 764 ข้อมูลล่างของอาจารย์เด่น 1 นะครับ เลขชุดมี 01 กับ 71 ต่อมาก็ข้อมูลบนของนกตาทิพย์ เด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้0นะครับ เลขชุดมี 01 05 04 แล้วก็ 07 สำหรับแนวทางงวดก่อนนกตาทิพย์หลุดไปนะครับ ต่อมาก็เด่นหลักร้อยกับเอาให้รวย งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน หลักร้อยไม่มี6เอาให้รวย ก็หลุดนะครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา เด่นหลักร้อยได้460นะครับ460ส่วนแนวทางเอาให้รวยนะครับ เด่น6เลขชุดมี61 62 69แล้วก็60ตามลำดับ งวดประจำวันที่16ตุลาคม2567ต่อมาครับอาจารย์วิหกนะครับ อาจารย์วิหกแจกโชคงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ เด่นของอาจารย์ได้5กับ7สำหรับเลขชุดที่ติด5มีทั้ง59มีทั้ง65ทุกท่าน59ก็ลงไปล่างตรงๆ65ก็ขึ้นไปบนตรงๆนะครับหวยออก665 59งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมี3แล้วก็37สองงวดหลังสุดเข้าทุกท่านงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาใบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้0กับ8นะครับ ชุดที่ติด0ชุดที่ติด8ตามนี้นะครับ แคปหน้าจอเอาทุกท่านถ้าชอบก็ไปดึงตัวเด่นเอา อาจารย์วิหกนะครับ ต่อมาครับสิงโตแดงงวดที่ผ่านมาเด่นบนของอาจารย์มีเลข5นะครับ ส่วนเลขชุดหลุดไปทุกท่านข้อมูลล่างก็หลุด งวดก่อนหน้านั้นเข้านะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา แนวทางเด่นบนของอาจารย์ได้1 4 5 7 8นะครับ เลขชุดบนของอาจารย์3ตัวได้1 4 0 6 4 5 9 4 8 2ตัวได้40กับ45ต่อมาครับเด่นล่างของอาจารย์ได้1 5 7ชุดล่างมี70กับ74สูตรคำนวณของสิงโตแดง ต่อมาครับลาภผลพูนทวี งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์มีเลข5เข้านะครับเลขชุดมี56 56ก็ไปบนนะครับเข้าตัวกลับ4งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบนี้ เลขเด่น3ตัวของอาจารย์ได้167นะครับ167เลขชุดก็อยู่ด้านล่างทุกท่านแถวบนได้12 13 19 ต่อมาก็ 62 63 69 72 7 73 ตรงนี้ต้องเป็น 73 นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ต้องเป็น 73 นะครับ แล้วก็ 79 ตามนี้แนวทางลาภผลพูนทวี มาต่อกันที่แนวทางยามสามตา งวดที่ผ่านมาเลขเด่นในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ของอาจารย์มี 6 กับ 9 มาทั้งสองนะครับ ส่วนเด่นสุดก็จะมีเลข 9 นะครับที่เข้า สองงวดหลังสุดตามที่เห็นเลยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เด่น 3 ตัวตรงนี้ได้ 046 นะครับ 046 แล้วก็ตัวใหญ่นี้ได้ 3 กับ 6 นะครับ ใบเต็มครับ 16 ตุลา 67 แนวทางเลขพารวยยามสามตา ต่อมาครับเลขธูปปู่ เลขธูปปู่งวดที่ผ่านมาได้ 698 นะครับ งวดก่อนนั้นได้ 247 ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ได้ 146 นะครับ 146 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางเลขธูปปู่ งวดประจำที่ 16 ตุลา 67 ต่อมาครับเลขดาวพระศุกร์ เลขดาวพระศุกร์งวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์มีเลข 5 ที่เข้าเลขชุดเข้าทั้งสองนะครับ มี 65 กับ 95 3ขออภัย 4 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดเลยทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ด้านบนนะครับได้ 7 ทุกท่าน แล้วก็ด้านล่างได้ 1 นะครับสำหรับเลขเด่น เลขชุดก็อยู่ตรงกลางเลยทุกท่าน ตามนี้ครับเลขดาวพระศุกร์ แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ต่อมาครับผังเลขเด็ดงวดที่ผ่านมา เลขเด่นตรงกลาง 4 ตัวมา 2 ตัวนะครับ ก็คือ 9 กับ 5 นะครับ ส่วนชุดที่ติด 5 มี 5 6 ทุกท่านไม่มี 5 9 ส่วนชุดที่ติด 9 ไม่มี 95 นะครับ ประมาณนี้ทุกท่านงวดก่อน 4 งวดหลังสุดก็ตามที่เห็น งวดใหม่ใบนี้นะครับ 16/10 2567 เลขเด่นตรงกลางได้ 4138 นะครับ 4138 เลขชุดก็อยู่ด้านรอบเลยทุกท่าน ตามนี้ครับผังเลขเด็ด ต่อมาครับรวยและงวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้3กับ6มี6เข้านะครับเลขชุดก็ มี65ทุกท่านตรงนี้ งวดก่อนหน้านั้นก็มี62นะครับงวดที่ออก6 6 2 3 7 2งวดหลังสุดเข้าทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้4กับ7นะครับ4กับ7เลขชุดที่เด่น4ก็จะมี40 41 46 49ชุดที่เด่น7นะครับก็จะมี70 71 76แล้วก็79งวดประจำวันที่16ตุลาคม67นะครับ ต่อมาครับล็อกพารวยล็อกพารวยก็ ใส่เลข1 4 5 7เข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลชุด2ตัวตามสูตรไหนตาม เลขเด่นตัวไหนก็ นำเลขชุดของอาจารย์ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมเอานะครับ ต่อมาก็เลขแม่นบนงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ คำนวณได้3หวยออก6 6 5งวดก่อนหน้านั้นเด่น2เข้าอยู่ทุกท่าน2งวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ได้9นะครับสำหรับเลขเด่น เลขชุดก็จะมี90 91 95 3ตัวได้490 291แล้วก็695มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างข้อมูลล่างของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับคำนวณได้6ไปบนนะครับหลุดไปบน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา ข้อมูลล่างของอาจารย์คำนวณได้7นะครับ เลขชุดมี07 17 57แล้วก็67ตามลำดับ ตามนี้ครับสูตรเลข คำนวณนะครับแม่นบนล่าง16ตุลา67ต่อมาก็ เลข8ทิศพิชิตความจนงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดไปทุกท่าน เลขเด่นของ ขออภัยเลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้3กับ8นะครับ งวดก่อนนั้นเข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ2งวดหลังสุดก็ มีเข้ามีหลุด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับเลขเด่น2ตัวตรงกลางของอาจารย์ คำนวณได้2กับ1นะครับ2กับ1เลขชุดก็อยู่ด้านรอบเลยทุกท่าน ตามนี้ข้อมูลแนวทางเลข8ทิศพิชิตความจน ต่อมาก็ปักหลัก10ล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับมีเลข5หวยออก59งวดใหม่ได้478นะครับ478วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ16ตุลาคม67ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับใบนี้เลขมือทองเลขมือทองกลับมาเดินต่อแล้วนะครับ เลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้5นะครับ5ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง ส่วนเลขชุดของอาจารย์มี56นะครับ56ชุดเดียวนะครับไม่มี59งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ16ตุลา67เลขเด่นของอาจารย์ได้2นะครับเลขเด่นได้2เลขชุดก็จะมี21 23 24 25 26แล้วก็27ครับ แนวทางเลขมือทอง ต่อมาก็อาจารย์นัทนะครับอาจารย์นัทงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้านะครับงวดที่ออก662งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่านเลขเด่น2ตัวของอาจารย์คำนวณได้5กับ8นะครับ5กับ8เลขชุดก็ตามนั้นเลยนะครับ แนวทางของอาจารย์นัท ต่อมาก็ปักหลัก10ล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับ เลขเด่นได้157นะครับเลขชุด12ชุดก็อยู่ด้านล่าง สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับรูปแบบนี้ ต่อมาก็รวยเร็วทันใจงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับ ไม่มี59นะครับไม่มี59งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณหลัก10ล่างของอาจารย์ได้0147อยู่ตรงนี้ทุกท่าน0147แล้วก็เลขเด่นได้1กับ7เด่นสุดเห็นจะเป็นเลข1เลขชุดก็จะมี13กับ15นะครับ13กับ15ต่อมาก็โคตรแม่นนะครับโคตรแม่นงวดที่ผ่านมา เลขเด่นตรงนี้หลุดนะครับหลุด แต่ว่าเลข3ตัวตรงนี้มีเลข6นะครับ6ไปบน สองงวดหลังสุดก็ตามนั้นนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย ดาวเด่นประจำวันนะครับเด่นมากได้เลข1นะครับเด่นรองได้3สำรองได้7เลขชุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวเลข3ตัวด้านบนนะครับงวดใหม่นี้ได้4 1แล้วก็5นะครับ4 1 5แนวทางโคตรแม่นนะครับ ต่อมาก็พลังเต่าหับนะครับ พลังเต่าหับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นได้1กับ9 9มานะครับ แต่ว่าไม่มี59ทุกท่านมี49นะครับ เข้าแต่เลขเด่น งวดใหม่ครับเลขเด่นได้2กับ7นะครับ2กับ7สถิติก็ไล่เรียงดูเอาเลยนะครับ7งวดหลังสุด สำหรับงวดใหม่นะครับเลขเด่นได้2กับ7เลขชุดก็ตามนั้นนะครับชุดที่ติด2มี23 29 02แล้วก็12ชุดที่ติด7นะครับมี74 76 57แล้วก็87แนวทางพลังเต่าหับ ต่อมาก็ขุนศึกนะครับขุนศึกงวดที่ผ่านมา เลขเด่นได้6กับ3 6มานะครับเลขชุดมี65สถิติเข้าเพียบเลยนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย9งวดเข้าทุกงวดเลยนะครับสำหรับเลขเด่น งวดใหม่ครับสูตรคำนวณเลขเด่นได้4กับ2เลขชุดก็มี4 3 4 5นะครับสำหรับ ชุดที่เด่น4ต่อมาครับเด่น2ก็มี23กับ25ขุนศึกพารวย มาต่อกันที่แนวทางคุณเห็นนะครับ คุณเห็นเป็นสูตรดับนะครับทุกท่านงวดที่ผ่านมาได้9งวดใหม่ได้4นะครับได้4ตรงนี้ได้9 4 3กับ6 4 7ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางคมเพชรนะครับปักหลัก10บนงวดที่ผ่านมาไม่มีเลข6นะครับ มีเลข5ไปอยู่หลักหน่วยนะครับไปอยู่หลักหน่วย งวดใหม่ใบนี้นะครับ สูตรคำนวณได้1 3 4 5 8นะครับ1 3 4 5 8ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ4 5 8ทุกท่าน แนวทางปักหลัก10บน ต่อมาก็จากเขากรวดนะครับปักหลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาไม่มีเลข5นะครับมีเลข6ไปหลัก10งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับสถิติ3งวดก็ ไล่เรียงดูเอานะครับแคปหน้าจอใบนี้ไป งวดใหม่ครับปักหลัก หน่วยบนของอาจารย์คำนวณได้1 3 4 6 7นะครับเด่นสุดก็เห็นจะเป็น3 6 7ทุกท่าน แนวทางจากเขากรวด ต่อมาครับเซียนมาตามนัด งวดที่ผ่านมาหลุดครับคำนวณได้4งวดใหม่ได้8ทุกท่านงวดใหม่ได้8 16 ตุลาคม 2567แคปหน้าจอเอานะครับมาลุ้นกัน8จะมาไหม ต่อมาครับเลขฝ่ามืองวดที่ผ่านมาหลุดครับ เลขฝ่ามือได้3กับ2นะครับหวยออก665แล้วก็59งวดใหม่ได้9กับ2นะครับ9กับ2สถิติ7งวด หลุดไป3นะครับเข้า4ใบเต็มนะครับงวดใหม่ได้9กับ2ต่อมาก็แจ๋วจริงนะครับ2ตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาได้9กับ3นะครับ9มาทุกท่านลงไปล่าง งวดใหม่ได้4กับ6นะครับ4กับ6สถิติ6งวดหลังสุดหลุดไป2นะครับเข้า4ใบเต็มนะครับแนวทางแจ๋วจริง2ตัวมาตัว งวดใหม่ได้4กับ6นะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย16 ตุลาคม 67ต่อมาครับบังเอิญ2ตัวมาตัวงวดที่ผ่านมาคำนวณได้4กับ5นะครับ4กับ5ก็จะมีเลข5นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง4งวดหลังสุดหลุดไป1นะครับเข้า3งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับได้7กับ8นะครับ7กับ8แนวทางบังเอิญนะครับ2ตัวมาตัว ต่อมาครับแนวทางเป๋าตุงงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับหลุด งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุดครับเลขเด่นตรงนี้ได้5 6 8 9เลขชุดก็ตามนี้เลยนะครับ แนวทางเป๋าตุง ต่อมาครับใบนี้คัมภีร์เรียงเบอร์ฉบับพิเศษนะครับ ตาดีมีระดับนะครับเลขของอาจารย์ได้3468นะครับ3468ต่อมาก็ตำราเรียงเบอร์นะครับตำราเรียงเบอร์ แถวบนครับก็จะมี10 15 16 50 55 56นะครับแล้วก็ด้านล่าง มี40 45 46 70 75 76ครับ งวดประจำวันที่16 ตุลาคม 2567 มาต่อกันที่แนวทางแต๋วจ๋านะครับ แต๋วจ๋า เลขเด่นตรงนี้ได้ 156 นะครับ ชุด 2 ตัวชุด 3 ตัวนะครับ แล้วก็ชุดเบิ้ลอยู่ตรงนี้ วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 ตุลา 67 ตรงนี้ครับ มาต่อกันที่ข้อมูลใหม่นะครับ ทุกท่าน หาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมเพิ่มนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางย่านาคให้โชคนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย 1 ตุลา เลขเด่นของอาจารย์ได้ 6 นะครับ เลขชุดก็มี 65 ทุกท่าน เป็นอีกทางเลือกนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมเผื่อชอบ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 1 นะครับ เลขชุดมี 1 2 1 3 1 4 แล้วก็ 15 แนวทางย่านาคให้โชคทุกท่าน ต่อมาก็สูตรชิงชัยนะครับ สูตรชิงชัยงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้ 9 ก็มานะครับ เลขชุดมี 95 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 16 ตุลา 67 เด่นตัวเดียวได้ 4 ครับ 3 ตัวได้ 6 4 1 2 ตัวมี 49 40 41 แล้วก็ 42 ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็แคปหน้าจอ นำไปเป็นข้อมูลได้นะครับ ต่อมาก็ถังเงิน ถังทองนะครับ ถังทองถังเงิน งวดที่ผ่านมาเด่น 6 นะครับ เลขชุดมี 65 งวดใหม่ เด่น 4 นะครับ เด่น 4 เลขชุดมี 45 43 3 ตัวได้ 945 ทุกท่าน 945 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเอกลิขิตนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายเป็นสูตร เด่นบนล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นของอาจารย์นะครับ ด้านบนก็จะมีเลข 6 ที่เข้านะครับ ด้านล่างมี 5 นะครับที่เข้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา เด่นบนของอาจารย์ได้ 147 นะครับ เด่นล่างได้ 269 ตามนี้ครับ บนล่างมาอย่างละตัวอาจารย์ว่าแบบนั้น ต่อมาก็พลังโชคนะครับ พลังเลขงวดที่ผ่านมา เลขเด่นตรงนี้มี 5 นะครับ ข้างล่างตรงนี้มี 6 มัดรวมกันแล้วมี 65 นะครับ 65 65 ก็เข้าบนนะครับ เข้าบนตรงๆ งวดใหม่ เลขเด่นของอาจารย์นะครับ ฝั่งซ้ายได้ 2 ฝั่งขวาได้ 7 นะครับ ด้านล่างได้ 1 4 5 มัดรวมกันแล้วก็ได้เลขชุดตรงกลางเลยนะครับ ตรงนี้ 16 ตุลา 67 ต่อมาก็โหราพารวยนะครับ งวดที่ผ่านมามีเด่น 9 เข้านะครับ เลขชุดมี 95 สำหรับงวดใหม่ครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้ 8 กับ 5 เลขชุดก็อยู่ด้านล่างเลยทุกท่าน แนวทางโหราพารวย ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ